ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ หวยเด่น116อีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ด้วย และก็ขอบคุณเจ้าของข้อมูลที่ฝากมาเป็นแนวทาง และก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่เป็นกำลังใจมาโดยตลอดด้วยนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ 1 กันยายน เราไปชมกันเลยเจ้านี้อุดมธัญญาหาร ฝากมา531 3135 531 3135ฝากมา3ชุด ท่านผู้ชมวันนี้ก็วันที่30แล้วนะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยครับนะท่าน ต่อมาเจ้านี้3ตัวตรองตด เจ้านี้ก็ฝากมา959 595 2ตัวท้าย23 23 78 78ต่อไปครับต่อมาเจ้านี้ ชอบส่วนตัว3ตัว โบท739 586 457 739 586 457ก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อมาครับเจ้านี้ ก็ฝากมา หลักร้อย920ชุด287 237 987 937 3ตัวหน้าท้าย482 505 605ชุด2ตัวก็ ฝากมาด้วยคลิปหน้าจอได้ต่อมา Ched.คนบ้านนอก คู่บนล่างครับท่านนะ2838 48 58 6 8 7 8 2 9 3 9 4 9 5 9 6 9 7 9 2 0 3 0 4 0 5 0 6 0 7 0 ต่อมาเลยเจ้านี้3ตัวโต๊ดจาก หลายเจ้านะ อดีตที่แล้วผ่านนะท่านเจ้า เลขถูกโปเจ้าฟ้าดารินเจ้าหนุ่มราชเทวีเจ้าตีน้อย เจ้าไมลีเจ้านาอ้วนแล้วก็เจ้าเด่นบนเนาะ6 7เจ้ารวมชุด3ตัว ผ่าน ในตอนใหม่นี้ครับท่านก็ฝากมารวม18ชุด017 117 127 137 147 157 158 159 167 168 169 177 178 179 267 278 367 378ต่อมาใบนี้ครับเป็นอดีตที่แล้วนะ อดีตที่แล้วสรุปแล้วผ่าน คู่ทด72 87ชุด3ตัวก็ผ่านท่าน3ตัวทด287นะ ชุดวินก็ผ่านในท่านใหม่นี้ก็ฝากมาวิน8 2 9 3 7 8 3 7 8 2 9 8 4 6 8 3 6 8 4 7 3 7 2 9 4 6 3 6 4 7 1 5 1 9 1 3 2 7 1 1ต่อไปครับเจ้านี้ ฝากมาเน้น8 3 6แล้วก็คู่6 4 6 7 6 2 6 4 6 7 6 2ก็ขอบคุณมากสำหรับแนวทาง ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยต่อไปครับท่านเจ้านี้เต็ม ฝากมาเต็ม3เต้น8นะ เต็ม3เต้น8 ก็คัดเอาชุด3ตัวนะท่าน เจ้านี้ก็ฝากมาชุด3ตัวด้วยแต้ม3แล้วก็แต้ม8ต่อมาใบนี้ครับ ดอกคูณเนาะ ฝากมา07 17 47 07 17 47ฝากมา3คู่เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล ต่อมาเลยเจ้านี้ รัชนกมีโชติฝากมานะท่าน2ตัวแล้วก็3ตัว452 459 472 479 461 52 59 72 79 61ก็ขอบคุณมากต่อไปครับเจ้านี้ฝากมาชุดเดียว738คู่38 78 73 738 38 78 73ก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อมาเลยเจ้านี้ สารโจร ชุดบื้น188 551 556ก็ฝากมา3ชุดนะ ต่อไปครับต่อมาเจ้านี้ จัดกระโพนเนาะฝากมา503 653 603 650 5350 0506เจ้าจักรพลก็ฝากมา8ชุด เป็นแนวทาง ท่านผู้ชมท่านใดที่ เข้ามาแล้วก็ขอบคุณมากนะที่ เป็นกำลังใจ ติดตามเอ็กมิน ต่อมาครับเจ้านี้วิ่งบน9สูตรเนาะ ก็ฝากมา 579นะ579นะ อดีตที่แล้ว872ในท่านใหม่นี้ฝากมา579ต่อมาเลยวิ่งล่าง4สูตรนะท่าน ในท่านใหม่นี้ก็57นะ5577ก็คือ57อดีตที่แล้ว67ในท่านใหม่นี้ก็ฝากมา57ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล ที่ แบ่งปัน อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย
ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังเจอให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย